พยัคฆ์คีรี ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆแล้วก็มาเร่งอาทิตย์หนึ่งครับ
อืมซ้อมอยู่ที่
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็คีรีหลวงฟ้างามอะไรเงี้ยครับ
แล้วพวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ เอ่อสิบเก้าปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดจุดแปดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับมิวเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่ได้ดูด้วย
ไม่ได้ดู
อืมแล้ว
แต่แต่พอพอพอรู้อยู่ครับว่าเป็นมวยฝีมือ
อืมแล้ววันนี้
จำได้ตอนต่อยช่องห้าแต่ก่อน
อ๋อแล้วเราวางเกมวางแผนไงอย่างวันนี้
ก็อยู่บนเวทีครับค่อยแก้เกมบนเวที
เราค่อยดูตรงนั้นเอาเนาะอืมแล้ววันไว้สุดท้ายเราต่อยไว้ที่ไหนจำได้ไหม
ต่อยที่นี่แหละครับ
วันนั้นเดือนไหน
ชนะชนะหนุ่มตังน้อยครับ
อ๋อเวทเท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นเวทร้อยสิบแปดเขาต่อให้สองปอนด์ครับ
อ๋อแล้ววันนี้
ร้อยร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดผมวันนี้ผมต่อให้หนึ่งปอนด์
อ๋อต่อยเขาหนึ่งปอนด์แต่เขาไม่มีผลอะไรเนาะ
ครับ
เออเราเป็นคนจังหวัด
คนบุรีรัมย์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์พยัคฆ์คีรี ช.ห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมมากน้องชาย